ครับ นี่พามาเดิน ตลาดครับ ปวร ไง พริกแกงละเอียด ไหนล่ะ
เนี่ยฝั่งนู้น
นี่เด็กถั่ว
เขาตัวตามแบบวะ
ถั่วนี่ ใช่เหรออันนี้เพชร ไหนมาที่ไหนมาอันนี้มา พี่แกงละเอียด
พริกแกงละเอียด นี่ไม่ใช่เหรอ หนูก็อ่านไม่ออก
เอา
ภาษาพม่าไม่ใช่หนูอ่านเหมือนนี่ใช่ป่ะ ไปอยู่เลยอยู่เลยไม่เลยอ่ะ
อันนี้เผ็ด
นี่ผิด
เนี่ยอันนี้แหละ
เอาตามเองมันก็ไปสั่งมาคุณของ
อันไหน เนี่ย
เอายังอีกแง่เลย
น้ำตาลมีอยู่ไหมวะน้ำตาลมีอยู่ ไอ้ เต้าเจี้ยวขวดน้อย มีไหม เดี๋ยวไม่ต้องใส่
ต้องใส่หรอก
อ่า
กะทิ
ไหน
คือร้านเดียว
กล้องน้อยนะ
ต้องกล้อง
กล้องน้อยกล้องเดียว ถั่วเอาถั่วไปตำบ่ ไม่ตำมานะ
เออ
เอาไข่
ใส่นะใส่นะเบอร์สี่
ทั้งหมด68
เนี่ยนะไข่นะ
เอาไข่นะ
ไข่น้ำไข่น้ำ
118 บาท
เต้าเจี้ยวบ่อนบ่ ขวดน้อย
ไม่รู้ค่ะ
ฮะ หมูสับไปนู่นนู่นร้านนี้ เออหมูสับดีกว่า
เดี๋ยวคนก็มา
หมูสับหมูสับ ไปอีกบ่ เอาเผื่อได้บ้าง ฮะ หมูสับหมูสับ ไป ไป ตลาดตลาดตลาดครับ ซื้อของก่อน เสื้อผ้า ข้าวข้าวด้วย ดูคอเป็ดก่อน สองข้อ สองคอสองคอ สองโครสองโครคอเป็ด กินก่อนกินก่อน ได้แล้ว ครับ ได้แล้วได้แล้วครับ ผลไม้ก็มีผลไม้ก็มา กรอบส้มตำ เขียวหวานแกงเขียวหวาน นี่
โอ้กินอะไรเนี่ยกินอะไรกินอะไร
ปลานี่ปลานี่ต้มยำ ต้มแซ่บ ครับ ต้มแซ่บต้มแซ่บต้มแซ่บ ต้มแซ่บด้วย ตลาดก่อน เพียบเลย ตลาดบวรนะครับ ด้านผลไม้ ครับ สตรอเบอรี่ก็มา ครับได้ของละ เห็ดหมี่กะทิโคราชนะครับ กำลัง แตก พริกแกง แตกมันก่อนนะครับ ครับ ใส่กะทิ ไปจักหน่อย ครับ คนให้มัน แตกมันออกนะครับ นี่ทำ หมี่กะทินะครับ สูตร โคราชครับ ครับ พริกแกงแตกก่อนนะครับ นี่ แตกก่อนครับ เราจะใช้ หมี่นะครับ หมี่โคราชทำนะครับ เดี๋ยวรอสักพัก ครับ ใส่กะทิลงไปเลยทีนี้ครับ กันหน่อยครับ คนอีกรอบ ครับ ให้เนื้อมัน แตกออกนะครับ ครับ เนื้อแตกก่อนนะครับ ครับ เนื้อกะทิแตก ครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเอาหมูลงนะครับ ใส่หมู มา หมู แกะให้หน่อยสิครับ ไฟหน่อยครับ ใส่เลย ใส่ลงไป ครับ หมู บด ไปเลย คนครับ คนให้ได้เนื้อก่อนครับ ให้หมูสุกนะครับ นี่เป็นสูตร โคราชกันเองครับ ครับ ให้หมู สุกก่อน ครับ จะได้หอมนะครับ เติมน้ำลงไปนะครับ ทีนี้ ตามใจชอบ ครับ เติมน้ำลงไปเลย ครับ น้ำลงไปเลยครับ ครับ เติมน้ำลงไปแล้วคนนะครับทีนี้ ครับ คนเลย ครับ ไฟขึ้นจักหน่อย ครับ <laughs> 3 นาทีแล้ว โอ้ รอเดือดนะครับ